วันนี้นะคะขอลองใช้ชีวิตแบบว่าคุณหนูไฮโซนิดนึงนะคะ วันนี้นั่งมากับ Toyota Fortuner เลยคันนี้นะคะบอกเลยว่าได้รถครอบครัว 7 ที่นั่งและที่สำคัญได้เป็นรถอเนกประสงค์ด้วยนะคะ พี่ๆค่ะใครจะเชื่อล่ะคะว่า Fortuner คันนี้ออกรถเพียง 5 บาท ขับฟรีไป 1 ปีเต็มผ่อนอีกที ปีหน้าไม่ใช่ว่าต้นปีหน้านะจ๊ะบอกเลยว่ากันยาปีหน้ากันเลยค่ะ วันนี้นะคะน้องดาวก็มาพร้อมกับ Toyota Fortuner เนาะ 2.4V นะคะ เดี๋ยวนิดนึงวันนี้แบบออกมารับลมชมวิวนิดนึง เดี๋ยวจะพาชมด้านนอกของเจ้า Fortuner คันนี้กันก่อนนะคะ ระหว่างที่รอแบบคนขับรถหาที่จอดรถก็นิดนึงนะคะ แบบ ทำตัวเป็นคุณนายนิดนึงนะจ๊ะ จอดได้หรือยังคะ รบกวนเปิดประตูให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ นะคะวันนี้นะคะน้องดาวก็อยู่ที่ พระบรมรูปเนาะของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะ เมื่อกี้ก็ได้ทำการสักการะเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะวันนี้นะคะน้องดาวแบบว่านั่งมาพร้อมกับ Toyota Fortuner เลยเห็นไหมคันนี้นะสีขาวแล้วก็ที่สำคัญวันนี้คนดูไฮโซเป็นคุณหนูมากเลยนะจ๊ะ วันนี้นะคะบอกเลยนะว่า Fortuner คันนี้น้องดาวย้ำกันอีกทีเนาะว่าออกรถค่ะเพียงแค่ 5 บาทเท่านั้นค่ะฟรี 1 ปีเต็มผ่อนอีกทีกันยาปีหน้าเลยนะคะมาขยับมาดูกันนิดนึงนะคะว่าสำหรับ Fortuner สีขาวคันนี้มีอะไรดีกันบ้างนะคะมาน้องดาวพาชมด้านหน้าก่อนเลยนะคะสำหรับกระจังหน้าคันนี้นะคะ บอกเลยว่าแปลงหน้ามาได้แบบว่าดูดีดูแบบดุดันภายใต้ความขาวหรูเนาะนี่นะคะมีฟอนต์ Fortuner ด้านหน้าเลยทั้ง2ชั้นเลยนะคะ กระจังหน้าแปลงมาแบบนี้ก็เพิ่มความหล่อเพิ่มความเท่ภายใต้รถสีขาวเช่นกันนะคะ ขยับมาดูกันอีกนิดนึงนะคะ บริเวณตาไฟเนาะสำหรับคันนี้นะคะมาพร้อมกับตาไฟโปรเจคเตอร์ bi-beam LED ด้วยนะคะนี่มีไฟ daylight 5 ดอกสวยๆกันแบบนี้เลยนะคะ และสำหรับด้านล่างเนาะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกค่ะ ครอบด้วยโครเมียมสวยๆแบบนี้เช่นกันนะคะมาน้องดาวพาชมด้านข้างกันต่อนะคะสำหรับ Toyota Fortuner คันนี้บอกแล้วนะว่าเป็นแบบว่ารถสีขาวเนาะและที่สำคัญได้สีขาวมุกด้วยนะคะ ย้ำกันอีกทีสวยๆแบบนี้ออกรถเพียง 5 บาทขับฟรี 1 ปีเต็มผ่อนอีกทีกันยาปีหน้าเลยจ้า มาชมด้านข้างกันต่อค่ะสำหรับกระจกมองข้างของคันนี้นะคะ บอกเลยนะว่ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวด้านข้างนะคะ สวยๆเก๋ๆแบบนี้เลย และที่สำคัญนะคะคันนี้ได้ล้อแม็กขนาดใหญ่เลยนะคะอลอยขนาด 18 นิ้วกันเลยนะคะ และที่สำคัญหุ้มยางให้ใหม่ทั้ง 4 เส้นยางปี 2021 กันเลยค่ะ น้องดาวย้ำกันอีกทีโอ้โหแบบสวยหรูแบบนี้ดูดีแบบนี้ไม่ได้แล้วนะจ๊ะพี่ๆค่ะออกรถย้ำกันอีกแล้วนะจ๊ะออกรถเพียง 5 บาทนะสำหรับคันนี้นะคะออกรถเพียง 5 บาทผ่อนอีกทีปีหน้าไม่ใช่ว่าต้นปีหน้านะจ๊ะผ่อนอีกทีกันยาปีหน้าเลยอ่ะขยับมาดูแบบว่าฟังก์ชันออปชันของตัวรถกันต่อค่ะสำหรับคันนี้ก็มาพร้อมกับบันไดข้างเนาะเพราะว่าเป็นตัวยกสูงขึ้นก็ง่ายลงก็ง่ายค่ะคุณพี่ค่ะและที่สำคัญเนาะก็ มือเปิดประตูก็ยังเป็นโครเมียมและที่สำคัญนะคะมีตัวครอบให้ด้วยเนาะก็การรอยเล็บการรอยขีดข่วนนะคะมาขยับมาดูด้านหลังกันต่อค่ะน้องดาวบอกแล้วว่าสวยหรูมากๆเลยสำหรับ Fortuner คันนี้นะคะนี่ประตูหลังนะคะเปิดแบบไฟฟ้านะคะพี่ๆค่ะเพียงกดแล้วก็ยืนรอแบบสวยๆเก๋ๆแบบนี้นะคะก็เปิดเองได้นะคะด้านหลังก็พับเบาะได้เช่นกันค่ะนี้บอกแล้วนะว่าเป็นรถครอบครัวอเนกประสงค์มากๆเลยนี่พับเบาะได้นะคะใส่ของได้เยอะเลยย้ำกันอีกทีย้ำกันอีกแล้วจะออกรถ5 บาทผ่อนอีกทีกันยาปีหน้าเลยจ้า นี่นะคะเวลาปิดก็สวยๆเก๋ๆอีกเช่นเคยกดปิดแล้วก็รอแบบนี้นะคะ ใช่รอแบบสวยๆเลยจ้า ด้านหลังนะคะเห็นไหม Front Fortuner สีแบบว่าโครเมียมแบบนี้สวยเช่นกันนะคะด้านบนเนาะ ด้านบนนะคะมาพร้อมกับเสาสัญญาณแบบครีบฉลามนะคะและที่สำคัญนะคะบอกเลยว่าลูกเล่นของ Fortuner คันนี้นะ เยอะแยะมากมายมากๆเลยนะคะเมื่อกี้น้องดาวแบบว่าเป็นผู้โดยสารมาแล้วเป็นคุณหนูให้แบบว่ามีคนขับรถขับให้มาแล้วนะจ๊ะอ่ะลองนั่งเป็นแบบคนขับเองดูซิจะเป็นยังไงอ่ะก็แบบว่ายังคงดูสวยดูแบบไฮโซอย่างเช่นเคยนะคะเพราะว่าเห็นไหมคะพี่ๆขาสำหรับคันนี้นะแบบว่ากุญแจของเขาเป็นกุญแจ smart keyless เนาะแล้วมาพร้อมกับปุ่ม push start นะคะ ขับง่ายเลยและที่สำคัญนะคะนี่สำหรับคันนี้นะคะนี่มาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction เนาะหุ้มหนังกันมาเลยค่ะเบาะก็ได้เบาะหนังสีน้ำตาลเข้มสวยๆเก๋ๆกันเลยและที่สำคัญปรับเบาะไฟฟ้านะคะพี่ๆค่ะ ปรับเบาะไฟฟ้านะจ๊ะใช้งานง่ายสะดวกสบายมากๆเลยเนาะสำหรับ Fortuner คันนี้ค่ะขยับมาดูกันอีกทีนะคะสำหรับเครื่องเล่นเสียงของเขานะนี่ได้จอแบบว่าจาก Toyota โดยตรงเลยนะจอนี้นะคะก็ได้มาจาก Toyota โดยตรงเลยแอร์เป็นแอร์ระบบดิจิตอลนะคะก็มีทั้งแอร์คุมโซนหน้าและแอร์คุมโซนหลังนะคะและที่สำคัญได้เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดของ Toyota เลยค่ะ ใส่ของได้เยอะช่องเก็บของเยอะมากๆเลย และที่สำคัญนะคะ Eco Mode Power Mode มีให้ด้วยนะสำหรับ Toyota Fortuner คันนี้ค่ะ และที่สำคัญนะน้องดาวบอกเลยนะว่าเลขไมล์คันนี้นะคะ เบามากๆ รถใช้งานน้อยมากๆเลย เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 80,501 กิโลเมตรเท่านั้นเอง80,501 กิโลเมตรเท่านั้นเอง รถปี 2015 เนาะหรือว่าปี 2558 ของเรานั่นเอง เลขไมล์ 80,000 กว่ากิโลบอกเลยนะคะว่าได้คันนี้ไปใช้งานในครอบครัว คุ้มซะยิ่งกว่าคุ้มค่ะ ออกรถเพียง 5 บาทผ่อนอีกทีกันยาปีหน้าเลยจ้า และที่สำคัญนะน้องดาวบอกแล้วว่าลูกเล่นของเขาเยอะมากเลยลำโพงเอยแอร์เอยนะคะ ดีไซน์ออกมาสวยหรูครบมากๆเลย ขยับมาดูห้องเครื่องกันดีกว่าเนาะว่าจะแบบว่าใหม่จะกริบแค่ไหนจ้า นี่นะคะคันนี้นะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด 2,004 ลิตรนะคะของ Toyota เนาะพวกเรื่อง ของเหลวภายในเครื่องนะคะ ทางเราดูแลให้หมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเกียร์น้ำมันเบรกเนาะก็ดูแลให้หมดเรียบร้อยแล้วนะคะคันนี้เนาะได้เครื่องยนต์ขนาด 2,400 ซีซีและให้กำลังสูงสุดถึง 150 แรงม้ากันเลยค่ะสำหรับเจ้า Toyota Fortuner คันนี้นะคะ สนใจอย่าลืมนะออกรถเพียง 5 บาทผ่อนอีกทีกันยาปีหน้าเลยค่ะ สนใจคันนี้นะบอกเลยว่าสีขาวแบบนี้สวยๆแบบนี้มีคันเดียวเท่านั้นค่ะ จองมากับน้องดาวได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0834235649 ค่ะ ย้ำกันอีกครั้งนะคะ ออกรถเพียง 5 บาท ออกเดือนนี้ขับไปเลย 1 ปีและผ่อนอีกที ปีหน้าจ้า ย้ำกันอีกที ย้ำกันให้ชัดๆนะคะ Toyota Fortuner 2.4V ปี 2015 สีขาวมุกแบบนี้เนาะ ออกรถค่ะเพียง 5 บาทขับฟรี 1 ปีผ่อนอีกทีกันยาปีหน้ากันเลย และสำหรับวันนี้นะคะ โอ้โห น้องดาวบอกเลยว่า วันนี้มาแบบสวยๆ เก๋ๆเนาะก็ฝากพี่ๆทุกท่านนะคะ กดไลค์กดแชร์กดหัวใจเป็นกำลังใจให้น้องดาวและทีมงานด้วยนะคะ และที่สำคัญฝากพี่ๆกดติดตามเพจรถมือสองสมชายอรัญแล้วก็กดติดตาม YouTube แฟนเพจอะไรของเราให้ครบด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะน้องดาวก็จะขอตัวลาไปแล้วนะคะ เดี๋ยวไปขอลองใช้ชีวิตแบบคุณหนูอีกสักรอบนะจ๊ะวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ